เปิดนาทีพี่ด้วนเขาใหญ่โผล่ทวงคืนบ้านหลังข้อพิพาทสปก.รุกป่า โลกออนไลน์แห่แชร์คลิปจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก พีอิสริชัยหนึ่งในเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นาทีพี่ด้วนช้างป่าเขาใหญ่โผล่กลางวงเจ้าหน้าที่ขณะเสร็จภารกิจตรวจสอบหลังมีหมุดสปก.นิรนามโผล่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จนเป็นข้อพิพาทกันอยู่ในขณะนี้ โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุทยานและเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้เดินทางเข้าไปยังพื้นที่ที่พบหมุดสปก.ปักอยู่เป็นข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านเหวปลากั้งจังหวัดนครราชสีมากับทางอุทยานแห่งชาติหลังพบว่าทั้งสองหน่วยงานคืออุทยานถือแผนที่และกฎหมายคนละฉบับจึงต้องมีการตรวจสอบ ด้านนายเจริญโพธิสาวังอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเหวปลากั้งได้เผยว่าปัญหาข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านกับเขตป่ามีมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วและเพิ่งทราบข้อมูลจากการลงพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าบริเวณที่ดินพิพาทสามารถออกเอกสารสิทธิสปก.สี่ถึงศูนย์หนึ่ง ได้ สำหรับการตรวจสอบครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้ารื้อถอนหมุดแนวเขตสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาจำนวน ยี่สิบเจ็ด หมุดในเขตพื้นที่บ้านเหวปลาก้างตอหมูสีอำเภอปากช่องพร้อมรื้อป้ายประกาศการแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ถูกนำมาติดไว้บริเวณที่ดินสามไร่ที่มีการแผ้วถาง ตรวจสอบพบว่าที่ดินที่มีการออกเอกสารสิทธิสปก.พื้นที่ สิบห้า ไร่อยู่ในแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จึงแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ครอบครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาพร้อมยื่นเรื่องถึงปปช.เพื่อเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบหลังพบเพิ่มเติมว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ไปแล้วกว่า เก้าร้อย ไร่ ด้านนายอัครเดชเรียงหินผู้อำนวยการสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาออกมาชี้แจงแล้วพร้อมไล่สอบที่มาของหมุดสปก.หากบุกรุกป่าเขาใหญ่จริงพร้อมรื้อถอนออกแน่นอน ซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะกลับจู่ๆเจ้าด้วนเขาใหญ่ช้างป่าชื่อดังของเขาใหญ่ได้โผล่ออกมาจากป่าและเดินเข้ามากลางวงเจ้าหน้าที่ นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติได้พูดว่าเห็นไหมที่ช้างออกมาครั้งนี้เชื่อว่าเพื่อออกมายืนยันทวงคืนผืนป่าของเขาที่แห่งนี้เป็นบ้านของเขาอยากให้รับรู้ว่าที่แห่งนี้คือที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าทั้งช้างกระทิงเก้งกวางถ้าคุณเชื่อในสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องยอมรับนะครับว่าพี่ใหญ่เขาออกมาขอพื้นที่ของเขาคืน ด้านเจ้าของคลิปคือคุณพีอิสริชัยก็ได้โพสต์ข้อความบรรยายคลิปว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ก่อนกลับพี่ด้วนช้างป่าเขาใหญ่มาส่งทุกคนกลับบ้านพี่ด้วนบอกขอพื้นที่แห่งนี้คืนให้สัตว์ป่าเขาใหญ่ด้วยเขาใหญ่ต้องไม่แหว่งอุทยานแห่งชาติเขา